Hello everyone, welcome to English on the Go by KPBL.
Hello everyone, English on the Go by KPBL.
Hello everyone, this is English on the Go by KPBL. วันนี้นะมาอยู่กลางถนนเลยหน้าบ้านเลยครับ ช่วงเช้าๆแบบนี้แหละคนน้อยดีจะได้มาอยู่กลางถนนแบบนี้ได้นะครับ วันนี้จะมาแบ่งปันเรื่องราวที่เกี่ยวกับของเนี่ยเส้นแบ่งถนนอย่างเงี้ยไอ้ที่เส้นเหลืองๆแบบนี้นะฮะที่เห็นกันอยู่เนี่ยเส้นเหลืองๆเนี่ยเราเรียกเหมือนว่า road line road line road line แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเส้นสีขาวก็เปลี่ยนเป็น white line หรือว่าคือหมายถึงว่า road line คือเส้นแบ่งเส้นถนนธรรมดาธรรมดานะครับ จะเป็น yellow line หรือว่า white line ก็แล้วแต่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเส้นแบบนี้เนี่ยคือที่มันแบบว่าแตกๆออกไปเนี่ยเราเรียกเหมือนว่า broken lines broken lines broken lines แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเส้นสีเหลืองที่แบบว่ามันมีคู่กัน 2 อันเนี่ยมันก็คือมันคู่กันใช่ไหมคู่กันก็คือ double lines double line ซึ่งเป็นเส้นที่เราไม่สามารถที่จะแซงได้นะฮะวันนี้เดี๋ยวต้องไปก่อนแล้ว รถเริ่มเยอะแล้วเดี๋ยวจะโดนรถชนซะก่อน เจอกันใหม่ครับกับ English on the Go by KPBL. Bye, take care. English on the Go by KPBL.